สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ สุชัญญาค่ะ
และดิฉันนะคะพิมพ์ศศิธรค่ะพวกเราอยู่คณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์หลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ
เอาส่วนตัวเมย์ก่อนนะคะ ที่เมย์เลือกเรียนสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าเมย์น่ะได้ไปดูหนังเรื่องหนึ่งที่มันมีระบบ AI อะไรแบบเนี้ยมีหุ่นยนต์อะไรแบบเนี้ยแล้วเมย์รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากเรียนแบบนี้ค่ะ แล้วพิมพ์ล่ะ
ก็ในส่วนตัวพิมพ์นะคะก็เนื่องจากว่าประเทศไทยของเราเดี๋ยวนี้คือเรื่องของ AI อ่ะมันล้ำหน้ามากเลยพิมพ์จึงมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง AI อ่ะ ใช่ค่ะก็คือแบบมีความฝันมีความฝันค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับดิฉันนะคะในส่วนของปีหนึ่งนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการทบทวนในเรื่องของเนื้อหาตอนม.6 ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแคลคูลัสฟิสิกส์เคมีต่างๆค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ที่จะต้องได้เรียนด้วยค่ะ ก็คงด้านที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยค่ะ ด้านฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อะไรประมาณนี้เนาะ
ค่ะก็สำหรับพิมพ์นะคะสำหรับพิมพ์เองก็อยากจะเป็นเกี่ยวกับนักเขียนโปรแกรมอยากจะเขียนโปรแกรมเก่งๆอยากจะทำงานแบบเจาะลึกเกี่ยวกับโปรแกรมให้มากๆค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันนะคะเพื่อนๆกับอาจารย์มีบทบาทมากค่ะเพราะว่าเหมือนเวลาจะสอบเนี้ยค่ะคือพวกเราจะช่วยกันในการติวหนังสือติวข้อสอบและเวลาที่เราสงสัยอะไรก็จะไปถามที่อาจารย์ค่ะเพื่อนๆกับอาจารย์จึงมีแบบมีความสำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับตัวดิฉันเองค่ะ
เพื่อนๆกับอาจารย์ที่นี่น่ารักทุกคนจริงๆค่ะ อาจารย์ก็สอนดีค่ะ สอนรู้เรื่องมากค่ะ เพื่อนๆก็คอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำที่ดีค่ะ ก็สำหรับเด็ก 64 ทุกคนนะคะที่คิดว่า จะเรียน สาขานี้ดีไหมจะเรียนยังไงก็ลองมาเรียนดูก่อนได้ค่ะ เป็นสาขาที่ดีอีกสาขาหนึ่งเลยค่ะ
ก็สำหรับดิฉันเองนะคะก็อยากจะฝากถึงน้องๆว่าที่ KU 81 นะคะ ถ้าเกิดน้องๆมีความสนใจในเรื่องของวิศวกรรมศาสตร์อยู่แล้วนะคะพี่คิดว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่แหละค่ะจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์น้องๆได้มากที่สุดค่ะ
อย่าลืมมาเรียนหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมมาเรียนหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย